รยากาศตลาดไทบ้านนะคะ กาดนัดยามเจ๊า แล้ววันนี้หมอกเหมยลงขนาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาผ่อของบ้านๆ นะเจ้า นี่ปลาบู่นะคะ
อะไรคะ
ปลาบู่ อันนี้ปลาซิกนะคะ สะปะป๋านะคะ อันนี้ปลาเพี้ยนะ ดำๆ เนี่ยปลาเพี้ย ตลาดไทบ้านนะคะ ลำแล้วจ้ะ เสาร์ที่แล้วมาตันเลย เนี่ยไข่หงส์ ไข่หงส์ทอดใหม่ๆ นะ ลำ สะปะป๋า นี่ปลากดเหรอเนี่ย ปลากด ปลาขาวนะ นี่พริกแต้ พริกหนุ่มนี่ ฉันจะซื้อพริกหนุ่มไป นี่ กบแล้วกบ ป้อกบแม่กบเลย ตัวใหญ่ขนาดเลย กบ หน่อต้มนะ ดูต้นไม้ไทยๆ นะ อันนี้ผักแปมนะ ผักแปม ผักกับลาบนะคะ ส่วนอันนี้ผักเพี้ยฟานนะคะ อันนี้อะหยังก็เดี๋ยวกึ๊ดก่อน ต้นดอกตางค่ะ ต้นดอกตางค่ะ ที่ดอกไปนึ่งกับน้ำพริกอะค่ะ ส่วนอันนั้นนะคะ ฟักแม้วหรือมะเขือเครือนะ อันนี้ก้านะคะ ตลาดไทบ้านนะคะ ปลาขมนะคะ ต้มแล้วขมแล้วมันต้มก็ เมี่ยง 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 เมี่ยง
ครับ หมดเมืองมือแล้วครับ
เมี่ยง เมี่ยง เมี่ยง
มันในแท้มันเสือเฮ้ย
เมืองค่ะ ปลาสลงสลิด ปลาแอ๊บ บ่าน้อยนาค่ะ ของกินสุกก็มี กาดอุ๊ยตาศรีประดู่นะคะ อันนี้บ่าน้อยต๊อบ น้ำกี้ไผถามหาหัวกำบิดเนี่ย
เออ คนละหามาเอาลงเนี่ย
เนี่ยหัวกำบิด อันนี้หัวกำบิดอะ กิ๋นกับลาบ กิ๋นกับน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกป๋าได้ลำนะคะ พริกหนุ่ม พริกเลื่อยขาวนะคะ โอนะ ข้าวสาลี หน่อไม้ไร่นะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ เมือง นี่ผักแส้วนะคะ ถั่วเน่าแคบ ถั่วเน่าแคบ ขนม แอ๊บกับลาบนะ ลาบเลย ลาบควาย น้ำพริกตาแดง น้ำพริก นี่ข้าวเปียง ขายได้ไหม
กอง 5 บาทน่ะ
ฮะ เอาสองกอง ไอ้ซื้อข้าวเปียงนะคะ ไอ้ข้าวต้มมัดนะ นี่ค่ะ อาหารไทยๆ อาหารไทยๆ นะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ
เออ นั่นก็มัด 10 บาทเจ้า
พริกหอมกระเทียม มะแขว่นนะคะ เครื่องเทศอยู่มุมโน้นนะคะ แห้งนะ จิ๊นแห้ง จิ๊นนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นจิ๊นควายนะคะ เอาซื้อไปยำนะ ยำจิ๊นควาย มะแขว่น
อันนี้ผักอีหร่า
อ๋อ ไอ้นั่นน่ะ อีหร่า ไอ้ มันเป็นยังไง
10 บาท ผักอีหร่า
ฮู้จัก ฮู้จัก
ตี้เปิ้นใส่เครื่องเทศ
อ๋อ
แกงผักกาดก็ 10 บาท
กระเทียม กระเทียมไทย กระเทียมดอง มะนาว เดี๋ยวเอาซื้อมะนาว สดนะ ผักสดๆ นะฮะ พริกหอม กระเทียม ขิง ข่า ตะไคร้ แตงไทยนะ พริกเงาะนะฮะ นี่ เหมยอู้ เหมยอุ้ม อากาศยามเจ๊านะ อากาศอุบัติอุตานะคะเนี่ย